ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เรามากวาดห้องน้ำกันนะ ด้วยไม้กวาดที่มันไม่มีดอกแบบเนี้ย กวาดง่ายดี ก่อนอื่นนะเราปิดประตูก่อนนะ น้ำจะได้ไม่ออกไป โอเค เราก็จะกวาดแบบเนี้ย ฉีดน้ำไปเรื่อยๆนะ แล้วเส้นผมที่อยู่บนพื้น มันก็จะหลุดออกมา เนี่ย กวาดไป กวาดไปแบบเนี้ย เห็นไหมกวาดง่ายมากเลย กวาดห้องน้ำง่ายมากเลย กวาดเนี้ย ไปเรื่อยๆ พื้นจะได้สะอาด พื้นจะได้สะอาดนะ เปิดประตูให้อากาศระบายออกทั้งสองทางนะ พื้นห้องน้ำจะได้แห้งเร็วๆ ทูปั่นงานให้เป็นภาพ กวาดห้องน้ำง่ายมากเลย ฟินิชนะครับ